น้องจะเห็นช้างยัง
น้ำแล้วอยู่น้ำอยู่
มาถามว่าเห็นช้างยัง
ช้าง หัวดูด้วยดูได้ด้วย
นี่น้องจ๋ามา เดินเลยลูก
แม่หนูไปชานูนะ
นี่สระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้
แม่มาเปิดมาดูตรงนี้ไม่ได้นะ
ระวังตกนะคะ
แม่นะแม่ทำงานรู้อ่ะ
เย็นสดชื่น อ้ายปักบาน เปียกจ้า
บ้านของน้าอยู่ตรงไหนนะ แม่บ้าน มาบ้านของน้าอยู่ตรงไหนอ่ะ บ้านของน้าบอกเนี่ย
สระว่ายน้ำอยู่ข้างล่างค่ะ
โอ้ย
ถ้าจะทำความสะอาดห้องก็แจ้งผมที่เคาน์เตอร์นะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ บายน้องจ๋าไหนจะพาแม่ไปดูห้องน้ำคะลูก
นี่หมดดูเลย เห็นจ้า
นี่จองเลยอันหนึ่ง
ว้าว นี่อะไรคะ
พอเอาไว้อาบน้ำ
เอาไว้อาบน้ำตรงนี้เหรอคะลูก ค่ะ
แม่เราไม่ได้สระว่ายน้ำอ่ะ
ค่ะเดี๋ยวแม่พาไป
เราได้จากไหนเนี่ย
โอ้โหมันเย็นขัดว่ะ
มันไม่ได้ใช้อ่ะ
ไปเดินเดิน
แม่ไม่ได้ใช้ได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวป้าพาไปเดินเดิน
แม่ไปไว้แม่นอนเอาไปจับมาไหมแม่ไม่ได้ใช้อ่ะ
เดี๋ยวแม่พาไป เดี๋ยวรอป้ากินข้าวก่อน
ไม่หรอกหนูนอนรอค่ะ แม่ไม่ได้ทำงานได้ไหมเขาได้หนูอ่ะ เอาค่ะเปลี่ยนชุดแล้ว
ไปนี่ค่ะ เดี๋ยวไปตรงนู้นก่อน
เปล่า
ไปตรงนู้นก่อนค่ะ
แม่ไม่ได้ทำน้ำได้ไหม
เดี๋ยวก่อนไปตรงนู้นก่อนลูก
ไม่เอา แม่หนูไปที่ของมือหนามมา
นี่ไงไปตรงนี้ไง
ไปไหน
นู่นตรงนู้นไง
แม่
ไป
ไม่ได้อะไรหรอ แม่ไม่ได้อะไรเปล่า
ทะเลยังไม่ไป เดี๋ยวรอป้าก่อน
อะไรนะ
ทางนี้ค่ะ มา
ตรงไหน
ไปไหนคะลูก
มันมีอะไร
ไปเดินค่ะ
อ้าวแม่ใช้อยู่ตรงนี้
เดินเดินค่ะ
แม่หนูไม่ได้ใช้ดัง แม่ไม่ได้ใช้ได้ไหม
ไปเดินไปค่ะ
ช่วยแล้ว เอา ใช่นะก็ใช่
หนูจะเล่นทรายตรงไหน
หนูได้ทะเลค่ะ
ไปเดินเดินเดินค่ะ
แม่ใช่สาวไว้น้ำแล้วเปล่า
สระว่ายน้ำอยู่ฝั่งโน้นลูกมาเดินค่ะ
นู่น
มาเดินดิเดินดิเล่นได้เปล่า
ไว้ ได้จับแล้วอ่ะ ไอ้หัว
หืม
เราเถอะ
ลงได้เปล่าดูจิเดินไปเร็วๆค่ะ